เขื่อนลำปาว กาฬสินธุ์ ใครๆก็รู้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นหมู่บ้าน เป็นวัด แต่ก่อนสร้างเขื่อนทุกอย่างจมอยู่ใต้น้ำหมดแล้ว ยามน้ำลด ซากโบสถ์โผล่ขึ้นมาขาวซีด ราวกระดูกผี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรอก ชาวบ้านแถวนี้เล่าว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงสวดแว่วมาแต่ไกล เสียงกลองเพลดังมาจากกลางอ่าง ทั้งที่ไม่มีวัดอยู่จริงแล้วนะ แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวที่ได้ยิน หลายคนเจอเหมือนกัน เอ็งได้ยินบ่เสียงกลอง ตาแก่คนหนึ่งถามหลานชาย หลานพยักหน้าหน้าซีด ได้ยินดังมาจากทางน้ำพุ่น แล้วเรื่องปลาเข็งก็แปลกๆ จับปลาทีไร มักจะได้ปลาที่พันอยู่กับเศษผ้าขาวเหมือนจีวรพระ ติดอวนขึ้นมาด้วยทุกที น่ากลัวจนไม่มีใครกล้ากินปลาเข็งไปพักใหญ่เลย บางคนเชื่อว่า วิญญาณคนตายยังวนเวียนอยู่ ยังผูกพันกับวัดเก่าของเขา ยังคงสวดมนต์ทำวัดอยู่ที่นั่น แม้ทุกอย่างจะจมอยู่ใต้น้ำไปแล้ว ใครอยากลองไปท้าทายก็ตามใจ แต่ระวังอย่าให้เสียงสวดนั้นเรียกชื่อเอ็งเข้าไปอยู่ด้วยกันตลอดกาล